สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเป็นเวลาเที่ยงคืน19 นาทีนะคะ เราอยู่บนเครื่องบินกำลังจะไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะเดินขึ้นเครื่องนะคะ สายการบินแอร์เอเชียค่ะ ลงเครื่องปุ๊บคุณพ่อก็พามาเที่ยวที่ฟุกุโอกะเพเพโดมนะคะ ที่นี่จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปเล่นในโซน teamLab หนูขอเติมพลังด้วยราเมงก่อนนะคะ หนูชอบมากๆเลย อร่อยมากเลยค่ะ ร้านนี้คิวยาวมากแต่ก็คุ้มค่าที่รอนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่เพเพโดฟุกุโอกะที่ญี่ปุ่นนะคะ
แล้วเราจะไปเล่นเครื่องอันนี้กันนะคะ
สวยมากเลย
ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาเล่นในโซน TeamLab Forest นะคะ ว้าวมากๆเลย สวยที่สุดเลยค่ะ
อะไร
TeamLab เป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะดิจิทัลนะคะ จัดแสดงเกี่ยวกับภาพแสงสีเสียงเคลื่อนไหวแล้วก็เสมือนจริงนะคะ แบบเวลาเราไปแตะตรงกลางฝูงผีเสื้อเหมือนแบบมันก็จะแตกออกหมดแล้วได้ไปสัมผัสสัตว์จริง ๆ เลยนะคะ สวยมากๆ หนูชอบมากเลยเพราะหนูเป็นคนแบบ ชอบสัตว์อะค่ะนี่เห็นไหม น่ารัก
อันนี้จะไปจับลูกจะไปจับ
ตรงนี้เป็นโซนทะเลนะคะ ดูสิมีแหจับปลาด้วย ใครเอามาวางไว้เนี่ย
ไปดูตัวใหญ่ๆกันดีกว่า
ไปดูตรงโซนปลาหมาหมู โซนนี้คือโซนป่าแห่งการเคลื่อนไหวนะคะ เหมือนเราเดินอยู่ในป่าใช่ไหมมันก็จะเหมือนรู้สึกเหมือนมีแรงเด้งสะท้อนกลับที่มันแบบ เวลาเดินอยู่ในป่าแล้วคือมันจะขรุขระขรุขระใช่ไหมคะ เหมือนเดินป่าจริงๆค่ะ แต่บอกก่อนนะคะว่าอันนี้ไม่ใช่ภาพลวงตานะคะ มันคือลูกบอลจริงๆ ตอนแรกหนูก็คิดว่ามันคือภาพลวงตาเหมือนกัน อันนี้นะคะเราเก็บภาพนิ่งตามโซนต่างๆมาฝากนะคะ จริงๆยังมีอีกหลายโซนเลยนะคะ ที่เราไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ แต่ละโซนนี่ก็สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ